สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเซียนตัวใหญ่นะครับ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ มาทุกวันนะครับ มาทุกวันนะครับ ยกเว้นวันไหนติดธุระจริงๆนะครับไม่ได้มา ก่อนอื่นก็ <coughs> ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับการรับชมนะครับ คลิปที่ผม คลิปที่ผ่านๆมานะครับ ทุกๆคลิปนะครับขอขอบพระคุณนะครับ ในการดูพระของผมก็เหมือนเดิมนะครับ นะฮะ <coughs> พิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่า นะครับ ผมก็จะใช้หลักอยู่สามอย่างนี้แหละในการดูพระ นะครับ เพราะว่าเรา เราเราดูพระ ตามสไตล์ที่เรารู้สึกว่าเราเราเห็นแล้วเรา เราชอบเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเรา เราดูแล้วคิดว่า เราชอบคิดว่าใช่อะไรประมาณนี้นะครับ เนาะ ซึ่งการดูภาพของแต่ละท่านก็อาจจะไม่เหมือนกันอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ เนาะฉะนั้นก็เอาที่คิดว่าสบายใจดีกว่านะฮะในการเล่นพระเนี่ยนะครับเอาที่คิดว่าเราสบายใจ เล่นตามกำลังนะครับเล่นตามกำลัง นะครับถ้าแบกมากก็เหนื่อยนะฮะเล่นตามกำลังที่เราคิดว่าเราเล่นแล้วเรารู้สึกว่า เราไม่เดือดร้อนอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็เล่นตามกำลังนะนะครับอย่างผมซื้อพระผมเช่าพระพระที่ผมชอบผมไม่ได้ปล่อยพวกนี้ผมก็ซื้อตาม เท่าที่ผมคิดว่าผมซื้อได้นะครับอะไรประมาณนั้นล่ะฮะ นะครับเนาะไหนมาดูกันวันนี้ผมได้พระอะไรมาบ้าง นะครับ <coughs> พิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่าฮะสามอย่าง นะครับดูให้ได้ฮะดูให้เป็นนะครับไม่ยากขนาดนั้นนะครับเล่นพระนี่ วันนี้ผมได้เลี่ยมเงินมาชิ้นหนึ่งได้ตลับมาชิ้นหนึ่งนะครับตลับเงินนี่เป็นพญาเต่าเรือน นะครับพญาเต่าเรือนฮะ พญาเต่าเรือนเนี่ยนะครับก็ถามว่าเขา เขา ส่วนใหญ่ก็จะตีกันลงทางถ้าเป็นพวกทองผสมพวกเนี้ยนะฮะ นะครับเขาก็จะตีลงทางหลวงพ่อเงิน หลวงปู่สุขก็มีนะนะครับหลวงปู่สุขก็มีนะครับหลวงปู่สุขหลวงพ่อเงินนะฮะนะครับแต่ก็แล้วแต่เนื้อถ้าโซนเนื้ออย่างนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ตีทางหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตร นะครับคือ ในการดูพระหลวงพ่อเงินเราก็ดูเหมือนกับดูพวกเหรียญจอบดูพวกรูปหล่อพวกนั้นแหละครับนะครับดูกระแส ดูธรรมชาติความเก่านะฮะเพราะว่าพวกนี้เป็นพิมพ์ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าไงล่ะไม่ได้ไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะฮะพิมพ์เขาไม่ได้ตายตัวขนาดนั้น นะครับฉะนั้นก็เราก็ดูเอานะครับว่าเราดูแล้วมีธรรมชาติความเก่าไหมพระดูแล้วพระสวยไหมอะไรประมาณนี้ นะครับแต่พูดถึงพุทธคุณพญาเต่าเรือนเนี่ยนะครับ นะครับหลายๆท่านก็น่าจะ ถ้าพูดถึงเต่านี่ต้องคิดถึงหลวงพ่อหลิวเลย นะครับถ้าพูดถึงถ้าพูดถึงเต่าเนี่ยนะฮะนะครับแต่หลวงพ่อเงินก็จะเป็นเต่ายุคเก่านะครับหลวงปู่สุขหลวงพ่อเงินนะแต่ก็จะเป็นเต่ายุคเก่าถ้าเป็นเต่ายุคใหม่หน่อย นะครับก็จะเป็นของหลวงพ่อหลิวนะครับ เนาะ พญาเต่าเรือนเนี่ยนะครับพุทธคุณก็เด่นทางเกี่ยวกับด้าน โชคลาภเมตตามหานิยมความร่ำรวย นะครับเต่าแล้วก็เกี่ยวกับอายุยืนยาวด้วยนะฮะสุขภาพด้วยนะฮะ นะครับอายุยืนยาวก็ต้องประกอบกับสุขภาพแข็งแรง ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงก็อายุไม่ยืนยาวหรอกครับนะฮะ <laughs> ฉะนั้นนะครับอายุยืนยาวนี้ก็ต้องเกี่ยวกับสุขภาพนะฮะต้องแข็งแรงด้วย นะครับ พญาเต่าเรือนนะครับหลายๆท่านก็จะ <coughs> มีใช้นะครับมีใช้อยู่นะครับเพราะว่าผมถือว่าเป็นของดีที่ค่อนข้างที่จะ น่าใช้อย่างหนึ่งนะครับนะเพราะว่าเด่นทุกๆทางเลยพญาเต่าเรือนเนี่ยเต่าก็โอ้โหอายุยืนนะเป็นสัตว์อายุยืนมากนะครับแล้วก็ยัง เด่นเกี่ยวกับด้านเมตตาโชคลาภเงินทองด้วยนะครับพญาเต่าเรือนถ้าอย่างนี้ผมตีลงทางหลวงพ่อเงินนะ อย่างนี้ผมตีลงทางหลวงพ่อเงินบางคลาน นะครับแล้วก็เป็นตลับเงินนะฮะนี่เป็นตลับเงินนะครับไม่ได้เลี่ยมนะครับนี่เป็นตลับเงิน นะครับ เนื้อทองผสมนะครับสวยดีฮะสวยดีนะครับ อองค์นี้ นะครับนี่เป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จ ถ้าอย่างนี้เนี่ยผมผมคงต้องตีลงไปทางหลวงพ่อกวนนะฮะ นะครับหลวงพ่อกวน เพราะว่า ตีที่ไหนไม่ได้แล้วอย่างนี้ก็คงต้องตีลงทางหลวงพ่อกวนนะครับวัดตะเคียนทองนะฮะจังหวัดระยองนะฮะวัดตะเคียนทองตะเคียนทองทารามนะครับถ้าชื่อเต็มๆก็ตะเคียนทองทาราม จังหวัดระยองนะครับ หลวงพ่อกวนท่านเป็นพระเกจิที่ค่อนข้างที่จะชาวพื้นที่จังหวัดระยองนี่ให้ความนับถือค่อนข้างมาก นะครับพระท่านมีชื่อเสียงค่อนข้างที่จะโด่งดังนะฮะหลวงพ่อกวน มีราคาเล่นหากันอยู่นะนะครับพระมีราคาเล่นหากันอยู่ นะครับพิมพ์ที่ผมถืออยู่นี่นะฮะนะครับเอ่อน่าจะเขาน่าจะเรียกว่าพิมพ์สมเด็จปกโพฐานสิงห์ นะครับข้างบนนี่มีปกโพ เห็นไหมฮะปกโพข้างล่างนี่เป็นฐานสิงห์ นะครับปกโพฐานสิงห์หลวงพ่อกวน นะครับหลวงพ่อกวน วัดตะเคียนทองทารามจังหวัดระยองนะครับสวยดีนะครับพระพระดูง่ายๆดี หลวงพ่อกวนท่านเป็นพระเกจิที่ถือว่าค่อนข้างที่จะเก่งนะฮะค่อนข้างที่จะเก่งลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะ นะครับ ท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐาน นะครับทางสายพวกเอ่อยุบหนอพองหนออะไรประมาณนี้แหละนะครับ นะ วัดตะเคียนทองนะครับก็ถือว่า ผมว่าท่านเป็นพระที่ ค่อนข้างที่จะเก่งท่านหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับหลวงพ่อกวนเนี่ย นะครับค่อนข้างที่จะเก่งท่านหนึ่งเหมือนกัน นะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์ปกโพนะฮะพิมพ์ปกโพ นะครับ ปกโพ ฐานสิงห์นะครับพ่อกวนนะครับเลี่ยมเงินพร้อมใช้ พระดูง่ายนะนะครับพระดูง่ายดีนะครับชอบอยู่นะฮะชอบอยู่ดูแล้วดูแล้วมันดูแล้วธรรมชาติดี นะครับ องค์นี้ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวด นะครับองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดวัดปราสาท หลวงปู่ทวดวัดปราสาทเนี่ยนะครับ จุดประสงค์ในการสร้างพระหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญญาวาสเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า วัดปราสาทเกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ นะครับในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับก็เลยพูดง่ายๆต้องหาปัจจัยนะฮะมาบูรณะนะครับทำยังไงล่ะครับง่ายที่สุดเลยก็คือการสร้างวัตถุมงคล นะครับแล้วก็เกจิทั่วฟ้าเมืองไทยนะช่วยกันเยอะมากนะครับช่วยกันเยอะมากนะที่สร้างเป็นพระหลวงปู่ทวดนี่ก็เพราะหลวงปู่ทิมก็มาช่วยเหมือนกัน หลวงปู่ทิมก็มา หลวงปู่ทิมเอ่อ <coughs> หลวงปู่ทิม วัดช้างให้นะครับจังหวัดปัตตานีนะครับ ท่านก็ มาแล้วก็เอามวลสารมาให้ด้วยนะครับนะแต่หลักๆแล้วมวลสารของทาง มวลสารของทางวัดปราสาทเนี่ยนะครับหลักๆแล้วนะฮะนะครับจะเป็นทาง ผงสมเด็จบางขุนพรหมนะครับเขาถึงพูดกันว่า ถ้ามีวัดปราสาทห้อยนะครับก็เปรียบเสมือนกับได้ห้อยพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับเนื่องจากว่าบางขุนพรหมนะครับได้เปิดกุในปีได้ได้เปิดกุอย่างเป็นทางการนะฮะ ในปีพุทธศักราช สองพัน สองพันห้าร้อย นะครับเปิดกูปี สองพันห้าร้อย นะฮะ นะครับแล้วก็ถ้าพูดถึง การเปิดกุเราก็จะมี ที่เขาเรียกว่าพระกุเก่ากุใหม่เขาก็จะแบ่งกันตรงเส้นปี สองพันห้าร้อย นะฮะ ถ้าพระ ขึ้นจากกุก่อนปี สองพันห้าร้อย ก็จะเรียกเป็นพระกุเก่านะครับถ้าพระขึ้นจากกุหลัง สองพันห้าร้อย ก็จะส่วนใหญ่เขาก็จะเรียกเป็นพระกุใหม่กัน นะครับ จะมีผงเม็ดๆขาวๆนี่เห็นไหมฮะนะครับพวกนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผงสมเด็จนะฮะหลวงปู่ทวดวัดปราสาทจะมีอยู่สามเนื้อนะครับจะมีอยู่สามสีพูดง่ายดีกว่า สีขาวสีดำแล้วก็สีแดงสีขาวก็เป็นสีพุทธคุณเอ่อผงพุทธคุณล้วนนะครับสีดำก็ผสมผงใบลานนะครับแล้วก็สีแดงนี่ก็ผสมว่านสบู่เลือด ผสมผงใบลานก็เด่นเข้าไปอีกเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยมผสมว่านสบู่เลือดก็เด่นเข้าไปอีกนะฮะเกี่ยวกับคงกระพันชาตรีแคล้วคลาด นะครับเนาะฉะนั้นก็ อะไรก็ดีหมดนะครับสีอะไรก็ดีหมดนะครับการปลุกเสกก็ถือว่าเกจิทั่วฟ้าเมืองไทย ช่วยกันเยอะมากนะฮะผมถือว่าเป็นพิธีที่ค่อนข้างจะดีมากนะครับวัดปราสาทบุญญาวาสวันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อเทา นะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่เนื้อเทา นะวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ พระนิรันตรายไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพานเราได้แล้วก็นี่เป็นตลับแปดตังนะครับนี่เป็นตลับแปดตัง นะครับ <coughs> เอ่อองค์นี้ ชินราชใบเสมานะครับเนื้อชินเงิน นะครับชินราชใบเสมาเนี่ยนะฮะจะมีจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับ นะครับจะมีอยู่สองพิมพ์นะครับจะมีพิมพ์ฐานสูง นะครับกับฐานเตี้ยฐานเตี้ยก็ฐานธรรมดาแหละฐานองค์นี้จะเป็นฐานสูงใช่ไหมฮะจะมีฐานจะมีฐานเลื่อนลงมาเนี่ยปกติฐานอยู่ตรงนี้นะครับนี่จะเลื่อนลงมาอย่างนี้เขาเรียกว่าฐานสูง ชินราชใบเสมาก็เป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีเนื้อชิน นะครับเนื้อชินก็ถามว่าเด่นทางไหนโอ้แน่นอนฮะพระเนื้อชินนี่เด่นเลยครับ คงกระพันชาตรีนะครับ นะฮะชินคือชนะนะครับชินคือชนะสายเหนียวเลยนะครับพระเนื้อชินนี่ นะครับ องค์นี้เป็นชินราชใบเสมานะฮะ นะครับชินราชใบเสมา จังหวัดพิษณุโลก นะครับสวยไหมสวยฮะเนื้อชินเงินหลังลายผ้า นะครับองค์นี้เป็นเนื้อชินเงินหลังลายผ้า นะครับโอ้สุดยอดนะครับพระดูสนุกดูมันดี นะองค์นี้เป็นชินราชเหมือนกันนะครับแต่ถ้าพิมพ์อย่างนี้เขาเรียกว่าชินราชอินโดจีน ชินราชอินโดจีนวัดสุทัศน์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับในการสร้างจริงๆก็ตั้งใจที่จะมาสร้างที่ทางพิษณุโลกนะฮะแต่ณณตอนนั้นนะครับเกิดสงครามพอดีก็เลยค่อนข้างที่จะเคลื่อนย้ายยากนะครับ นะเคลื่อนย้ายยากก็เลยทำพิธีปลุกเสกที่วัดสุทัศน์เลย นะครับก็เลยชินราชอินโดจีนก็เลยเอ่อออกที่วัดสุทัศน์ นะครับประมาณนั้นฮะผมสรุปใจความให้ฟังนะฮะก็แล้วก็จะเป็นชื่ออินโดจีนนะครับก็ เป็นชื่อสงครามช่วงนั้นพอดี นะครับชินราชนะครับอินโดจีนวัดสุทัศน์สองสี่แปดห้า นะครับพวกนี้ก็เป็นเนื้อทองผสมนะเป็นเนื้อทองผสมมีหลายพิมพ์นะมีหลายพิมพ์ นะครับมีหลายพิมพ์นะครับ องค์นี้ก็ดูสวยดีนะครับดูสวยดูมันส่องแล้ว พวกตะเข็บข้างพวกอะไรก็ดูดูรอยตะบงรอยตะไบสวยดีนะครับชินราชเบเสมานะครับ <coughs> เอ่อองค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะฮะวันนี้ก็ได้หลวงพ่อเงินมาอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นะครับสวยเก่านะครับผมพูดตรงๆฮะในการในการเล่นพระโซนทางหลวงพ่อเงินหรือเล่นพระทางโซนพระเก่าๆเนี่ย นะครับแล้วยิ่งพระที่เขาเรียกว่าไงล่ะ พระที่มีการสร้างที่ เอ่อสมัยก่อนนะฮะในการสร้างพระนี่บางทีเราจะมาหาเหมือนกันเป๊ะๆเป๊ะๆเนี่ยลำบากนะครับผมบอกตรงๆเลย นะครับพระบางบางองค์นะฮะนะครับสร้างทีละองค์อะไรประมาณนี้ นะฮะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมดูได้เนี่ย นะครับก็คือธรรมชาติความเก่าผมก็จะใช้หลักตรงนี้แหละครับดูพระ นะครับก็จะใช้หลักตรงนี้นะครับพิมพ์พระพิมพ์พระก็ บ่งบอกว่าพระอย่างนี้จะตีลงที่ไหนเนื้อพระก็เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ ธรรมชาติความเก่านะก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ใช้เป็นหลักในการพินิจพิจารณานะฮะ หลวงพ่อเงินนะครับโอ้สุดยอดสายเหนียวไม่เป็นสองรองใครนะฮะ นะครับสายเหนียวคงกระพันชาตรีไม่เป็นสองรองใครแล้วก็ยังเด่นเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยม โชคลาภเงินทองด้วยนะฮะหลวงพ่อเงินบางคลาน นะครับ องค์นี้ นะครับเห็นคางเขาไหมฮะเนี่ยนะครับ อย่างนี้เขาจะเรียกว่า <coughs> เอ่อ พระอู่ทองคางเขา นะครับพระอู่ทองคางเขาเนี่ยนะฮะ วัดกู่วัดมหาธาตุนะครับ จังหวัดอยุธยาเนี่ย นะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าไงล่ะ เป็นศิลปะแบบลพบุรีนะฮะนะครับพุทธลักษณะเนี่ยนะครับจะเป็นเอ่อแบบปางมารวิชัยนะฮะประทับอยู่บนฐานบัวนะครับประมาณนั้น นะครับสร้างจากพวกนี้ก็จะเป็นเนื้อชินเงินนะฮะสร้างจากเนื้อชินเงิน พวกเนื้อชินนั่นแหละนะครับเนื้อชินนั่นแหละแต่ออกเป็นชินเงิน นะครับพระอู่ทองคางเขาก็จะมีอยู่ สามพิมพ์นะนะครับจะมีน่าจะมีอยู่สามพิมพ์ก็จะมีพิมพ์คางเขาพิมพ์ไม่มีเขาแล้วก็พิมพ์เล็ก นะครับก็ที่ค้นพบก็จะที่วัดมหาธาตุ นะครับก็จะมีทั้งแบบสนิมสนิมตีนกาแล้วก็สนิมเกล็ดกระดี่นะฮะ นะครับคือแล้วก็เข้าใจว่านะครับพระพระโซนอย่างเงี้ยนะเข้าใจว่านำมาจากลพบุรีนะครับ นำมาจากลพบุรีนะฮะในยุคเดียวกับเอ่อพระนาคบกพระงั่วนะประมาณนั้นแหละประมาณนั้น นะครับเนาะบางทีก็เป็นการนำพระจากอีกที่หนึ่งมาอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็เอามา เปิดกุ มากุแตกในอีกที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับบางทีก็เป็นการสันนิษฐานนะครับสันนิษฐานว่าพระศิลปะแบบเนี้ยนะครับน่าจะมาจากที่ไหนอะไรยังไงเนื้อชินเหมือนเดิมแล้วครับพุทธคุณนี่คงกระพันชาตรีเลยสายเหนียวสุดยอดนะครับพระเนื้อชินนี่ นะฮะ <coughs> ผมว่าเป็นพระที่น่าใช้อย่างหนึ่งนะนะครับพระเนื้อชินนี่ สายเหนียวนี่ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับคนที่ ชอบทางนี้นะครับถ้าเนื้อเนื้อพระเนื้อชินนี่ก็ถือว่ามีการเล่นหาที่ค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันนะ นะครับไม่ได้ถูกนะฮะ พระอู่ทองคางเขานะครับ <coughs> หมดยังฮะ นะครับก็ประมาณนั้นละฮะประมาณนั้น นะครับประมาณนั้น อ่ะก็คลิปนี้ก็คงจะ ชมพระกันอยู่ประมาณนี้ นะครับแป๊บเดียวเอง นะครับแป๊บเดียวก็ สิบกว่านาทีละ <laughs> นะครับอ่ะอย่างไรแล้วนะครับ ผมก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่าน นะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผิดพลาดอย่างไรนะครับนะครับผิดพลาดอย่างไรนะฮะจากการรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าจาก อะไรหลายๆอย่างนะครับ นะครับที่ผมพูดไปเนี่ยนะฮะผมต้องขอโทษขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยนะฮะผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ทำให้หลายๆท่านนะครับไม่สบายใจไม่พอใจนะฮะ นะครับที่นำเสนอไปนี่ก็ ก็เป็นความรู้ที่ อพอจะมีอยู่ในตัวอยู่แล้วอะไรประมาณนี้แหละ นะครับแต่ก็ไม่ใช่เป็นเซียนใหญ่ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับบางทีก็จะมีผิดพลาดบ้างเนาะ นะครับอ่ะผมขออวยพรให้ทุกๆท่านนะครับสุขภาพดีมีความสุข เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานนะครับเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง นะครับ คลิปนี้นะครับเซียนตัวใหญ่ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วย นะครับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกที นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ